ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมยุราวิจิตรสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังกิ่มบุญอยู่อุทิศ อำเภอเมืองจังหวัดตราด วันนี้ก็จะมา แสดงถึงปัญหาที่ว่าทางโรงเรียนมีปัญหาเกี่ยวกับนักเรียนไม่บริโภคผักหรือบริโภคน้อย เลยทำให้เกิดปัญหาในการเรียนแล้วก็ภาวะของโภชนาการของนักเรียนลดน้อยลงทำให้มีสุขภาพร่างกายบางคน อ้วนบ้างผอมบ้าง แล้วก็มี ลักษณะ นิสัยการกินหรือพฤติกรรมการกินแตกต่างกันไป โดยสาเหตุนี้มาจากผู้ปกครองหนึ่งคืออาจจะไม่มีเวลาด่วนจะไปทำสวนหรือไปทำงานเนี่ยก็เลยให้ผู้ปกครองอาจจะทำอาหาร ด่วนๆทานอาหารง่ายๆไปก่อน โดยที่ไม่มีผัก หรือผลไม้เลย เพราะนั้นโรงเรียนก็เล็งเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลยร่วมโครงการเพื่อที่จะ ปรับปรุงพฤติกรรมการกินของนักเรียนให้บริโภคผักและผลไม้เพิ่มขึ้นในช่วงเวลา ปีการศึกษาในช่วงสถานะเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วงโควิดณตอนนี้ค่ะ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผัก
โครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของโรงเรียนวัดวัง เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนบริโภคผักและผลไม้ในมื้อกลางวันเพิ่มขึ้น และเป็นการแก้ปัญหาภาวะโภชนาการของนักเรียน ซึ่งโครงการจะสำเร็จได้นั้นจะต้องมีกิจกรรมดังนี้ การจัดตั้งคณะทำงานจำนวน 20 คน ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้บริหารโรงเรียน แกนนำครู แกนนำนักเรียน แม่ครัว ผู้ปกครองนักเรียน ตัวแทนร้านค้าในโรงเรียน ตัวแทนองค์กรส่วนท้องถิ่น และตัวแทนชุมชน รวมตัวกันประชุมคณะทำงานในรูปแบบออนไลน์ คณะทำงานได้สำรวจภาวะโภชนาการก่อนการดำเนินการ โดยให้ครูประจำชั้นช่วยในการเก็บข้อมูลในช่วงที่นักเรียนมารับใบงานกลับไปทำที่บ้าน จากการสำรวจนักเรียนทั้งหมด 141 คน พบว่ามีนักเรียนที่มีปัญหาด้านโภชนาการจำนวน 25 คน คณะทำงานมีการจัดทำแผนกำหนดนโยบายและมาตรการในโรงเรียน ได้แก่ การบูรณาการจัดการเรียนการสอน เรื่องการบริโภคผักและผลไม้ กิจกรรมส่งเสริม โภชนาการและกิจกรรมทางกายสำหรับนักเรียนที่มีภาวะอ้วน มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนออกกำลังกายเองที่บ้าน โดยการส่งภาพถ่าย คลิปวิดีโอ ให้ครูผู้สอนทุกเดือน ส่วนนักเรียนที่มีภาวะผอม ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้ประกวดทำอาหาร โดยร่วมมือกับผู้ปกครองทำอาหารที่ส่งเสริมให้นักเรียนบริโภคผักเพิ่มขึ้น ทางโรงเรียนจึงได้กำหนดกิจกรรมการส่งเสริมการร่วมโครงการ คือ การประกวดวาดภาพ ระบายสี เกี่ยวกับผัก การออกกำลังกายตามความเหมาะสม การประกวดทำอาหาร ซึ่งกิจกรรมที่กำหนดไว้ไม่สามารถควบคุมได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 จึงเน้นกิจกรรมทั้ง 3 กิจกรรมในการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่ครูผู้สอนเห็นเหมาะสม กลไกการติดตามประเมินผลของคณะทำงาน ครูแจ้งข้อมูลที่มีปัญหาด้านภาวะโภชนาการแก่ผู้ปกครอง เพื่อร่วมมือกันแก้ไขปัญหา มีการติดตามสอบถามน้ำหนักและส่วนสูง การบริโภคผักผลไม้ อาหารเสริม เช่น นม ทุกเดือนจากผู้ปกครอง เพื่อติดตามผลด้านภาวะโภชนาการของนักเรียน
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี